โรงเรียนบ้านแหลมสอม ตั้งอยู่ที่เลขที่ 27 หมู่ที่ 1 ตำบลแหลมสอม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1 โรงเรียนบ้านแหลมสอม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ประมาณ 15 ไร่ 2 งาน 99.6 ตารางวา เขตพื้นที่บริการมี 3 หมู่บ้านคือ หมู่ที่ 1 บ้านแหลมสอม หมู่ที่ 8 บ้านหนองหลง หมู่ที่ 10 บ้านหลักขัน ตำบลแหลมสอม มีนักเรียนนอกเขตบางส่วนที่อยู่ใกล้เคียงคือ ตำบลปะเหลียน ตำบลบ้านนา ตำบลสุโสะ และตำบลทุ่งยาว เอกลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้งามอย่างไทย อัตลักษณ์นักเรียน เศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาคำขวัญ เด่นคุณธรรม นำการเรียน เพียรการงาน เสริมด้านกีฬา วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านแหลมสอม โรงเรียนบ้านแหลมสอม จะเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนที่มีความรู้คู่ความดี ทันเทคโนโลยี มีความพอเพียง สามารถดำรงอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ต่อไปเรามารู้จักคณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านแหลมสอมกันค่ะ โรงเรียนบ้านแหลมสอม เน้นการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการบริหารแบบ School Based Management ปัจจุบันมีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู พัฒนาแหล่งเรียนรู้และอื่น ๆ มาเป็นลำดับ ผลงานและรางวัลที่น่าภาคภูมิใจของนักเรียน ปีการศึกษา 2561 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอบติดห้องเรียนทั่วไปโรงเรียนปะเหลียนผดุงศิษย์ได้ลำดับที่ 1 เด็กหญิงพิชยพร ทองรอง โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สสวท เด็กหญิงพันธิราพร สิทธิชัย โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี เด็กหญิงพันธิราพร สิทธิชัย เด็กชายกันตวิทย์ ศรีเกต เด็กหญิงปานชีวา มณโส โรงเรียนบ้านแหลมสอม เป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนปะเหลียนผดุงศิษย์ได้ลำดับที่ 1 ห้องเรียนทั่วไป ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนบ้านแหลมสอม ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมคุณภาพระดับทอง โรงเรียนบ้านแหลมสอม ได้ผ่านการคัดเลือกเป็น โรงเรียนพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีเด่น ประจำปี 2563 โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล 1 ตำบล 1 โรงเรียนคุณภาพ ปีการศึกษา 2562 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอบติดห้องเรียนพิเศษวิทย์คณิต โรงเรียนทุ่งยาวประดุงศิษย์ได้ลำดับที่ 1 เด็กชายอติคมหลีเซ้ง โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี เด็กชายวีรพัฒน์ศรีวิไล เด็กชายภูรินัทกังแฮ เด็กชายวงศธรเฮี้ยวทึ่ง โครงการห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เด็กหญิงภัทราพรรักช่วย เด็กหญิงเวทกาเอี้ยวทึ่ง โรงเรียนบ้านแหลมสอม ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2556 สถานศึกษาพอเพียง 2556
แวะแอ่วถาม